HomeReview คลิปนี้ไหมและป๋อจะพาไปดูบ้านเดี่ยวในสังคมคุณภาพความปลอดภัยแบบ 6 ระดับ ย่านบางนา กม. 12 ฟังก์ชันตอบโจทย์ทุกการอยู่อาศัย การเดินทางสะดวกใกล้ทางด่วนและสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ HomeReview วันนี้ค่ะ อยู่กับไหมแล้วก็ป๋ออีกเช่นเคยนะคะ เจอกับเราสองคนจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปรีวิวโครงการบ้านที่น่าสนใจ ราคาดีๆ ในทำเลโดนๆค่ะ
แล้ววันนี้นะครับเราทั้งสองคนขออาสาพามาดูในทำเลของบางนาโซนนี้เนี่ยหลายคนกำลังมองหาที่อยู่อาศัยอยู่นะครับโครงการที่พาไปชมในวันนี้ครับเป็นโครงการบ้านเดี่ยวสังคมคุณภาพต้องบอกเลยว่าได้ความเป็นส่วนตัวสุดๆครับเพราะมีเพียง 155 ยูนิตเท่านั้นแล้วก็การรักษาความปลอดภัยของเขาเนี่ยเรียกว่า luxury สุดๆนะครับติดถนนใหญ่ใกล้ทางด่วนวันนี้จะพาไปชมกันกับนิรติ บางนา กม. 12 by เซ็นทรัลพัฒนาครับ
ซึ่งโครงการนี้นะคะพัฒนาโดยบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนนั่นเองค่ะไหนๆเราสองคนก็มาอยู่ที่โครงการนี้แล้วนะคะ ขอเริ่มรีวิวตั้งแต่ทำเลที่ตั้งก่อนเลยค่ะ สำหรับการเดินทางมาที่โครงการแห่งนี้ ถ้าเดินทางด้วยรถยนต์จะถือว่าเดินทางสะดวกมากๆ เพราะสามารถที่จะเข้ามาจากทางถนนบางนาตราด วิ่งเข้าถนนสุขาภิบาล 6 เข้ามาแค่ประมาณกิโลกว่าๆเท่านั้นเองก็ถึงโครงการแล้วล่ะค่ะ ซึ่งคนในพื้นที่จะรู้จักกันในชื่อซอยวัดหลวงพ่อโต เป็นถนนเชื่อมระหว่างถนนบางนาและถนนเทพารักษ์นั่นเองนะคะ และในซอยนี้นะคะก็จะเชื่อมต่อกับซอยสุขาภิบาล 5 ซึ่งสามารถที่จะวิ่งทะลุไปยังถนนกิ่งแก้ว หรือจะวิ่งตรงไปยังถนนเทพารักษ์ก็ได้อีกด้วย และตัวโครงการนะยังอยู่ใกล้กับทางด่วนจุดขึ้นลงบุรพาวิถี ยิ่งทำให้การเดินทางเข้าสู่ใจกลางเมืองย่านธุรกิจปทุมวัน สาทรและคลองเตยง่ายมากๆค่ะ ถ้าใครจะเดินทางไปทางถนนพระราม 2 หรือไปบางปะอินก็สามารถที่จะเลือกใช้วงแหวนกาญจนาภิเษกได้เลยค่ะ หรือสามารถที่จะเดินทางไปทางภาคตะวันออกอย่างชลบุรีระยองก็สะดวกสุดๆเลยนะ ส่วนใครที่ทำงานอยู่แถวสนามบินสุวรรณภูมิจะบอกว่าอยู่ที่โครงการนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเดินทางไปสุวรรณภูมิได้เหมือนกันเพราะว่าโครงการเนี่ยอยู่ใกล้ หรือว่าจะใช้บริการรถไฟฟ้า Airport Link เข้าเมืองก็สะดวกเหมือนกันนะคะ และในอนาคตค่ะ ก็จะมีรถไฟฟ้ารางคู่ขนาดเบาไร้เร็ว บางนาสุวรรณภูมิ มาอยู่ใกล้กับโครงการด้วย ซึ่งสถานีที่อยู่ใกล้ที่สุดนะคะ ก็จะเป็นสถานีกิ่งแก้ว ตรง Market Village ห่างจากโครงการเนี่ยประมาณ 3 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ส่วนรอบๆ โครงการก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตที่ครบนะคะ อย่างเมกะบางนา อีเกียบางนา หรือว่าจะไปเซ็นทรัลวิลเลจ มาร์เก็ตวิลเลจและต่อด้วยเซ็นทรัลบางนาก็สะดวกด้วยสำหรับร้านสะดวกซื้อร้านอาหาร ร้านค้าอยู่ใกล้ๆกับโครงการ ถือว่าพวกห้างใหญ่ๆแอร์เย็นๆร้านอาหารอร่อยๆเนี่ยครบครันเลยล่ะค่ะ ที่โครงการนี้นะที่มีระบบรักษาความปลอดภัยถึง 6 ระดับถือว่าเป็นบ้านระดับ Luxury มากๆนะ
อย่างแรกที่มาแล้วมองเห็นเลยก็คือประตูทางเข้าครับ เป็น double gate เป็นประตู 2 ชั้นแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็มีการแบ่งโซนระหว่าง Guest Area กับ Resident Area เป็นโซนอย่างชัดเจนเลยนะครับซึ่งจะมีในโครงการระดับ
อืม ค่ะ
Luxury เท่านั้น
ใช
นะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับก็มีพี่ๆนะครับรักษาความปลอดภัยแบบนี้นะครับดูแลตลอด
่ ค่ะ อืม
24 ชั่วโมง รวมถึงกล้อง CCTV ด้วย
ค่ะ
ระบบการเข้าออกโครงการครับเป็นแบบ Access Card สำหรับลูกบ้านส่วน
อืม
Guest นะครับที่มาหาลูกบ้านต้องทำการนัดหมายล่วงหน้าผ่านระบบ BMS Security นะครับทำการนัดหมายแล้วจะได้ QR code มาถึงโครงการก็โชว์ QR code ให้กับเจ้าหน้าที่นะครับเขาจะทำการสแกนก็เข้าออกโครงการได้อย่างสะดวกสบายเลยครับ ตรงนี้ถือว่าไฮเทคมากๆนอกจากนั้นแล้วนะครับยังมีรั้วรอบขอบชิดเขาให้รั้วสูงถึง
อืม ค่ะ
3 เมตรด้วยกันนะครับแล้วก็มีเหล็กแหลมเพิ่มเติมขึ้นมาอีก 60 เซนนะครับเป็น 3 เมตร 60 ปลอดภัยสุดๆเลยนะครับและที่ตัวบ้านนะครับเขาติดตั้งระบบการขโมย
อื ม ค่ะ
เป็นระบบ Magnetic and Shock Sensor ตรงนี้ให้มาทุกหลังเลยนะครับ ที่สำคัญเวลามีการงัดแงะ
อืม
หรือว่าการลักขโมยเนี่ยเขาจะส่งสัญญาณมาที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ค่ะ ว้าว
รวมถึงเราสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันเช็คในโทรศัพท์ได้ด้วยครับ
ถือว่าความปลอดภัยของโครงการนิรติ บางนา กม. 12 by เซ็นทรัลพัฒนานะคะ เป็นความปลอดภัยแบบ very high level security standard นั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวไหมกับป๋อจะพาทุกคนนี่นะคะ เข้าไปชมข้างในกันบ้างดีกว่า โดยเฉพาะเรื่องของส่วนกลาง ว่าเขาเนี่ยนะมีอะไรรองรับไว้ให้ลูกบ้านกันบ้างค่ะ
ไปครับ
ไปค่ะ
สำหรับคลับเฮาส์ของที่นี่นะครับดูสวยแล้วก็โดดเด่นมากๆในสไตล์โมเดิร์น
อืม ค่ะ
ดูเรียบง่ายแต่ว่าจริงๆเนี่ยฟังก์ชันเขาอัดแน่นแล้วก็จัดเต็มมากๆเหมาะแก่การทำกิจกรรมในวันเสาร์อาทิตย์ครับใหม่ครับ
ค่ะที่นี่นะคะเป็นคลับเฮาส์2ชั้นนะคะ แล้วก็รองรับทุกการทำกิจกรรมของสมาชิกในครอบครัวของเราเลยนะคะ มาดูโซนกันดีกว่าอย่างที่เราสองคนอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะคือชั้น1เนาะ
ครับ
ตรงนี้นะคะฝั่งด้านนี้เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่มีล็อบบี้นะคะเป็น1ห้องเนาะมีเลาส์1ห้องนะคะ ซึ่งแต่ละห้องเนี่ยเขาก็จะแบ่งแบบเป็นห้องต่างๆเอาไว้ได้ค่อนข้างเป็นส่วนตัวเลยเนาะ
ครับ
และในห้องนะคะก็ยังมีฟรี Wi-Fi ด้วยนะคะ
พอดูแล้วเนี่ยบรรยากาศเหมาะแก่การทำงานมากๆนะครับเดี๋ยว่นี้เนี่ยหลายๆคน
ใช
work from home ก็สามารถมา work จาก Clubhouse ตรงนี้ได้
โอ้โห ดีมากเลยนะคะ นั่งทำงานไปแล้วก็มองเห็นวิวสระว่ายน้ำค่ะ เพราะว่าด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ ที่เราสองคนอยู่เนี่ยนะ เป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือนะคะ แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะ
อืม
เพราะว่าเขาแยกระหว่างสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่
ฮะ
และแถมปลายสระนะคะ ที่เป็นฝั่งนึงเนี่ยนะคะ เขายังทำแบบว่าหลังคายื่นออกมา เพื่อให้อยู่ในร่ม
อืม
เพราะฉะนั้นใครที่ชอบแช่น้ำมาปอ แล้วก็ไม่อยากรับแสงแดดเต็มๆ ก็ว่ายน้ำแล้วก็นั่งแช่น้ำในโซนนู้นได้เลย
ที่ปอชอบมากๆเลยคือเขามีกิมมิคของการทำม่านน้ำลงมาจากหลังคาดูสวยงามเลยฮะ
อื ม ใช่ อือหือ คุณป๋อออกแบบจริงจังมาก
ก็ต้องจริงจังสิครับ เพราะว่าเครื่องที่นี่เนี่ยเขามีให้ครบเลยนะครับสำหรับใครที่รักสุขภาพ
ค่ะ
อยากจะดูแลร่างกายของตัวเอง
อืม
ต้องบอกเลยว่าเทรนด์รักสุขภาพกำลังมานะ เพราะนั้นที่นี่เขาจัดเต็มสำหรับเครื่องเล่น
ใช่
ไม่ว่าคุณจะ weight training หรือว่า cardio ได้หมดทุกแนวเลย
ใช่ค่ะ ส่วนสาวๆนะคะ ถ้าไม่อยากออกกำลังกายหนักขนาดนี้นะคะ ที่นี่เนี่ยเขาก็มีเสื่อโยคะไว้บริการด้วยนะคะ แล้วก็มีมุมพื้นที่ที่เราสามารถจะยืดเหยียดโยคะของเราได้ด้วย
อีกนิดนึงนะครับสำหรับฟิตเนสตรงนี้เนี่ยเขาให้เป็นกระจกทรงสูงนะครับสำหรับใครที่มาออกกำลังกายที่นี่สามารถ
อืม ค่ะ
take view ไว้ได้ด้วยนะครับดูโปร่งๆแล้วก็การออกกำลังกายของคุณจะไม่น่าเบื่ออีกต่อไป
อืม จริงค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยที่เราสองคนพาดูนะคะ เป็นแค่พื้นที่ของคลับเฮาส์เท่านั้น ข้างในนี่นะคะ ยังมีพื้นที่ของสวนส่วนกลางอีกเดี๋ยวไมค์กระป๋อก็จะพาคุณผู้ชมเข้าไปชมข้างในกันค่ะ
ครับ
คุณออกพอหรือยังคะ
พอแล้วครับเหนื่อยแล้วครับไปครับ
เอาโอเคไปค่ะ สำหรับพื้นที่ของสวนส่วนกลางนะคะ ก็จะอยู่ใน Resident Zone นะคะ เป็นสวนแบบ Panoramic Park นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นสวนแนวยาวตลอดทั้งโครงการนะคะ
อืม ครับ
เช้ามาจะวิ่งออกกำลังกายก็ได้ ตกเย็นจะมาเดินเล่นก็ได้นะคะ ที่นี่เนี่ยเขามี jogging track นะคะ เลนเหล่านี้ไว้ให้เราออกกำลังกายได้แบบสบายเลยล่ะ
อ๋อเขาก็เลยออกแบบเป็นแนวยาวแบบนี้ที่สำคัญบ้านไหนนะครับมีน้องๆหนูๆมีลูกๆก็พามาเล่นตรงนี้ได้เป็นพื้นที่ที่ให้เด็กๆเนี่ยมาปลดปล่อยพลังกันเพราะว่าเขามีสนามเด็กเล่นด้วยนะครับแล้วก็ถ้าสังเกตตรงพื้นดีๆเนี่ยจะเป็นพื้นยางกันกระแทกเพราะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องของความปลอดภัยเลยครับ
ใช่ อืม ค่ะ อืม อืม อ๋อ ค่ะ แล้วก็พื้นที่ส่วนกลางที่โครงการเขาให้มาขนาดนี้นะคะ ต้องบอกเลยนะว่าค่าส่วนกลางที่นี่นะคะ อยู่แค่ 36 บาทต่อตารางวาเท่านั้นเอง
โห 36 บาทถือว่าถูกมากเลย
ใช่ กับฟังก์ชันแล้วก็ Facility ต่างๆ ที่โครงการเนี่ยเขามอบให้ อันนี้คือส่วนกลางนะ เดี๋ยวเราสองคนอ่ะจะพาไปดูแบบบ้านดีกว่า แต่ที่เนี่ยเห็นทราบมาว่าจริงๆแล้วมันมีหลายแบบใช่ไหม
ใช่ครับ ต้องบอกเลยก่อนที่จะไปดูแบบบ้านกันบ้านที่นี่เขาให้มาเป็นบ้านหลังใหญ่แล้วก็ฟังก์ชันจัดเต็มเหมาะกับทุก generation จริงๆ
อืม ค่ะ อื
คุณผู้ชมพร้อมจะดูแบบบ้านกันหรือยังครับ
ม
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราสองคนพาไปดูกันเลยครับ
ค่ะ
ที่นิรติ บางนา กม. 12 by เซ็นทรัลพัฒนาเนี่ยนะครับเขาพัฒนาบนพื้นที่รวม 39 ไร่กว่าๆเลย เป็นบ้านเดี่ยวสไตล์โมเดิร์นอยู่อาศัยเป็นส่วนตัวในสังคมแบบ Exclusive สุดๆ ครับ เพียง 155 ครอบครัวเท่านั้น สำหรับแบบบ้านในโครงการนี้มีให้เลือกด้วยกันถึง 3 แบบนะครับ เริ่มต้นกันที่ Type A พื้นที่ใช้สอย 164 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 1 มุมพักผ่อน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถครับแบบที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็น Type B พื้นที่ใช้สอย 192 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ และ Type สุดท้ายคือ Type C นะครับ เป็น Type ที่ใหญ่ที่สุด พื้นที่ใช้สอย 243 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถครับ
ส่วนหลังที่เราสองคนพามาดูวันนี้นะคะ ก็คือหลังนี้ละค่ะเป็น Type B นะคะ
ครับ
ที่ดินนี่นะคะจะอยู่ที่ 52.5 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 192 ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชัน Type B นะคะ ก็จะเป็น 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ แล้วก็จอดรถได้ 2 คันนั่นเอง
สำหรับการออกแบบของตัวบ้านนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นสไตล์ Modern Contemporary ที่ให้มาสวยงามมากนะครับโทนสีเนี่ยดูอบอุ่นมากๆเพราะว่าเขาใช้สีโทน Earth Tone นะครับใช้สีสไตล์แบบสีน้ำตาลสีเทาอ่อนๆสีครีมอะไรแบบนี้ดูแล้วสบายนะครับที่สำคัญรายละเอียดของการออกแบบเนี่ยเขาเลือกใช้สีสะท้อนความร้อนทำให้ผู้อยู่อาศัยเนี่ยรู้สึกสบายตัวมากขึ้นครับ
ทีนี้เนี่ยไหมจะรีวิวตั้งแต่โรงจอดรถก่อนเลยอันนี้ต้องขอพูดถึงนะคะ
อ๋อ
ตรงนี้เนี่ยจอดรถได้ 2 คัน ที่สำคัญส่วนใหญ่ในบ้านปกติอะที่จอดรถมักจะทรุดแยกกับตัวบ้าน คุณนึกออกไหม
ครับ ใช่ๆๆ
แต่ที่นี่นะคะไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าเขาลงเสาเข็มนะคะ ไว้ได้ลึกเท่ากับตัวบ้าน และเขาก็ใช้คานเดียวกันด้วย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าพื้นที่ของที่จอดรถเนี่ยจะทรุดลงไปนะคะ
สิ่งหนึ่งที่ป๋อสังเกตเห็นนะครับก็คือที่จอดรถเนี่ยคุณสามารถเอาของแล้วก็เดินเข้าบ้านได้เลยนะครับเป็นที่จอดรถในร่มด้วยนะครับเพราะนั้นไม่ต้องกลัวเวลาฝนตกอะไรแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะเดินไปที่เฉลียงบ้านแล้วก็เข้าตัวบ้านแบบปลอดภัยไม่ต้องกลัวเปียกครับ
ด้านนอกนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะก็ยังมีพื้นที่ของห้องเก็บของด้วยนะคะ เปิดเป็นบานประตูแบบนี้เนี่ยเข้าไปเก็บของข้างในได้เลยนะ ซึ่งข้างในนะคะก็มีพื้นที่แล้วก็ขนาดเนี่ยค่อนข้างกว้างขวางเหมือนกันแต่ไม่ชอบนะ
ครับ
เพราะว่าเวลาเรามีอุปกรณ์พวกสวนนะคะต่างๆเนี่ยเราก็สามารถจะเอามาเก็บไว้ตรงนี้ได้
ใช่แล้วเขาให้ค่อนข้างใหญ่ด้วยบางทีอุปกรณ์สวนต่างๆเนี่ยมันสกปรกเนาะเก็บตรงนี้ดีกว่าเก็บในบ้านนะครับที่สำคัญที่ป๋อเห็นเนี่ยคือเขาให้ปลั๊กมาด้วยสำหรับใครที่อยากจะดูดฝุ่นรถสกปรกทำความสะอาดได้เลยใช่นะครับ
ใช่ อ๋อจริง คุณเข้าใจคุณผู้ชายมากส่วนอีฉันเป็นผู้หญิงไม่ชอบล้างรถไง
<laughs> ทีนี้ไปดูในตัวบ้านกันดีกว่า
ใช่ค่ะ ก่อนที่จะเข้าบ้านนะคะ เราจะรีวิวตั้งแต่ประตูทางเข้าก่อนนะคะที่นี่เนี่ยเป็นประตูกระจกสไลด์บานใหญ่นะคะที่เห็นบานใหญ่ขนาดนี้เนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะว่าจะร้อนใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะว่าตัวโครงการเนี่ยให้เป็นกระจกเขียวตัดแสง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแสงก็จะถูกกรองจากข้างนอกใน1ชั้น ยิ่งทำให้ข้างในบ้านเนี่ยเย็นมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
โอ้โห นี่แหละครับตอนนี้เราสองคนก็เข้ามาอยู่ในตัวบ้านแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะหมายบอกไว้ก่อนนะคะว่าบ้านมาตรฐานที่โครงการส่งมอบให้เนี่ยจะเป็นบ้านเปล่านะคะ ไม่ได้มีการตกแต่งแบบนี้เนาะ
ครับ
สำหรับชั้นล่างนะคะ รีวิวแรกที่จะพูดถึงนั่นก็คือเรื่องของพื้นที่ด้านล่าง floor to ceiling เนี่ยนะคะ โครงการให้นะคะสูง 2.7 เมตรด้วยกัน
อืม
แล้วก็ได้ความโปร่งขนาดนี้นั่นก็เพราะว่าเขาออกแบบให้เป็น Open Plan นะคะ คือเปิดโล่งได้หมดเลยนะคะ ไม่มีอะไรที่จะมาขวางกั้น เราอยู่มุมไหนของบ้านก็สามารถมองเห็นได้นั่นเองนะบางคนอาจจะมีไอเดียที่แบบ เป็นของตัวเองนิดนึงอาจจะตกแต่งมุมนู้นมุมนี้เนาะ
ครับ ครับ และโซนแรกที่เราเข้ามาในตัวบ้านนะครับก็คือโซนที่เห็นเลยคือ living area นั่นเองหรือว่าโซนห้องนั่งเล่นนะครับเอาไว้รับแขกหรือว่าอาจจะเอาไว้นั่งพักผ่อนหย่อนใจก็ได้นะครับสามารถวางโซฟาตัวใหญ่เป็นรูปตัว
ค่ะ อืม ใช่
L แบบนี้ได้เลยนะครับเป็นโซฟา3ที่นั่งที่สามารถนั่งได้สบายๆนะครับรวมถึงมี
โอ้จริง
armchair เพิ่มแล้วก็มีโต๊ะกลางแบบนี้ส่วนฝั่งตรงข้ามเนี่ยเราก็จะบิวเป็นชุดทีวีนะครับทำเป็น
ค่ะ
shelf ตั้งของวางใครที่ชอบเล่นโมเดลเล่นกล้องฟิล์มก็เอามาตั้งโชว์ตรงนี้ได้ครับ
แล้วด้านหลังนี้นะคะก็ยังเป็นหน้าต่างนะคะบานใหญ่ทรงสูงที่สามารถสไลด์แล้วก็ออกไปข้างนอกได้เลยจริงๆหมายว่ามันอาจจะเหมือนประตูอีกไซส์หนึ่งก็ได้นะ
ถูกต้องนะครับก็สามารถเปิดระบายอากาศหรือว่าเปิดช่องรับแสงตรงนี้ให้บ้านเนี่ยมันรู้สึกโปร่งโล่งสบายนะครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับโครงการนี้นะครับเขาก็ออกแบบบ้านเนี่ยให้เป็นแบบ Open Plan คือเชื่อมต่อฟังก์ชันของแต่ละฟังก์ชัน
ค่ะ
ให้กลมกลืนอย่างลงตัวเลยนะครับอย่าง
อืม
Living เนี่ยเราก็จะเดินต่อมาที่โซนของ Dining Room ตรงนี้เลยนะครับซึ่งเป็นแบบห้องอาหารที่รับรองคนได้ถึง 6 ที่นั่ง
ใช
นะครับก็สามารถพาเพื่อนๆมาทานอาหารได้ที่ปอเห็นอย่างแรกเลยก็คือเขาตกแต่งด้วยการใช้กระจกเพื่อทำให้ห้องเนี่ยดูกว้างขึ้นสำหรับเทคนิคนี้เอาไปใช้ก็ได้สำหรับใครที่อยากได้บ้านกว้างๆเนาะแล้วก็ด้านข้างๆนะครับเขาบิวเป็นเคาน์เตอร์นะครับตรงนี้เนี่ยสามารถเป็น
่ อืม ค่ะ ใช่
storage เก็บของได้นะครับก็ใครที่ชอบทำอาหารหรือว่าทำอะไรเล็กๆน้อยๆหรือมีของที่จะเก็บเยอะบิวเป็นชั้นอย่างนี้นะครับแล้วก็เก็บของได้สบายมากครับใหม่
ใช่ค่ะส่วนมุมตรงนี้นะคะก็ยังมีแสงสว่างเข้านะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเขามีช่องแสงที่สามารถเปิดได้นะคะเป็นบานกระทุ้งด้วยล่ะค่ะ
ฟังก์ชันจัดเต็มครบมากๆนะครับเชื่อมต่อไปที่โซนหลังบ้านครับใครที่ชอบทำกิจกรรม outdoor activity แบบนี้นะครับก็สามารถเปิดประตูออกไปรับแสงรับลมได้
อืม
นะครับ
สำหรับห้องนอนที่ 4 นะคะ อยู่บริเวณชั้นล่างนั่นเองนะคะ ข้อดีของห้องนี้คือสามารถที่จะมองเห็นวิวได้ 2 ฝั่งด้วยกันนั่นก็คือด้านหน้าบ้านและด้านข้างนะคะ เหมาะมากๆเลยที่จะทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุ เพราะว่าพื้นเนี่ยนะคะอยู่ในระดับเดียวกัน ห้องนี้วางเตียงประมาณ 3 ฟุตครึ่งได้นะคะ บิวโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ รวมถึงตู้เสื้อผ้าแบบนี้ได้ ถ้าไม่มีผู้สูงอายุห้องนี้ก็อาจจะปรับเปลี่ยนเป็นห้องทำงานก็ได้ แต่ถ้าใครที่ชอบทำงานอยู่ที่บ้าน ยิ่งโดยเฉพาะการขายของออนไลน์แล้วเปลี่ยนห้องนี้ให้เป็นสต็อกของออนไลน์หรือว่าห้องไลฟ์สดได้เลยค่ะ
ติดกับห้องนอนชั้นล่างนะครับจะเป็นห้องน้ำนะครับซึ่งเหมาะมากๆสำหรับผู้สูงอายุที่อยู่ห้องนอนตรงนี้ก็สามารถใช้ห้องน้ำที่ติดกันได้เลยนะครับเขามีฟังก์ชันมาให้ครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็นสุขภัณฑ์นะครับ shower หรือว่าอ่างล้างหน้าแบบนี้นะครับแล้วก็มีบานกระทุ้งนะครับเป็นบานเปิดระบายอากาศให้ด้วยครับ หมายทำอะไรอยู่ครับ
โอ้ยใหม่ชอบครัวแบบนี้มากเลยอะป๋อดูสิ
อ๋อทำครัวทิพย์
<laughs> แล้วกลิ่นก็ไม่ออกด้วยนะ
ใช่ เพราะว่าที่นี่นะครับต้องบอกเลยว่าครัวเป็นหัวใจของบ้านเลยนะครับ
ใช
บ้าน่ไหนที่ชอบทำครัวมากๆนะครับที่นี่เหมาะมากๆเพราะว่าเขาให้ครัวมาเป็นแบบครัวปิด เพราะนั้นคุณจะต้มผัดแกงทอดอะไรทำได้เต็มที่เลย
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวว่ากลิ่นเนี่ยมันจะเหม็นออกไปข้างนอกนะครับ ที่สำคัญเขามีหน้าต่างระบายอากาศแบบนี้ให้ด้านหลัง
อืม
จะบิ้วเป็นครัวรูปตัวไอแบบนี้ยาวๆได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับที่เก็บของต้องมีครัวเขาให้ห้องเก็บของขนาดใหญ่มาเลยตรงนี้นะครับ
จริง ค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปลานซักล้างนะคะขอแวะที่มุมตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะบางบ้านนี่นะคะในห้องครัวเขาก็อยากจะมีตู้เย็นแบบไซส์ใหญ่2ประตูใช่ไหมเอาไว้เก็บของได้จุใจพื้นที่ตรงนี้ค่ะสามารถวางตู้เย็นขนาดใหญ่ๆไว้ได้เลยแช่ของได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ
ครับ อืม เชื่อมต่อพื้นที่ครัวตรงนี้นะครับไปที่ลานซักล้างด้านหลังบ้านนะครับต้องบอกว่าโครงการเนี่ยเขาเตรียมงานระบบแล้วก็โครงสร้างไว้อย่างแข็งแรงเลยเพราะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องว่ามันใช้ไปแล้วจะพังหรืออะไรแบบนี้นะครับโอ้ มีเสียงด้วยนะครับนี่เวลาเปิดประตูตรงนี้เนี่ยจะมีเสียงอย่างที่ป๋อบอกไปนะครับว่าบ้านในโครงการทุกหลังนะครับเขาจะให้ระบบ
อ๋อ
magnetic sensor กับบานประตูหน้าต่างทุกบานเลยนะครับเพราะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องงัดแงะเวลามีการงัดแงะเปิดประตูเกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็จะมีเสียงเตือนแบบนี้แหละครับ
อีกหนึ่งความปลอดภัยที่อยู่ในบริเวณห้องครัวนี้นะคะด้านบนนี้ค่ะเห็นหรือเปล่าอันนี้เนี่ยนะคะถือว่ามี smoke detector นะคะตรงนี้เนี่ยหากมีควันเกิดขึ้นเขาเรียกว่าเป็นเครื่องแบบตรวจจับควันนั่นเองนะคะ
ครับ อืม
หากมีควันเกิดขึ้นภายในห้องครัวก็จะมีสัญญาณนะคะดังเตือนไปยังแผงควบคุมนั่นเองเพราะบางคนทำกับข้าวแล้วลืมไง
ใช่
เนาะอันนี้อันตราย
บางทีต้มอะไรไว้ผัดอะไรไว้แล้วลืมปิดแก๊สอันนี้อันตรายมากๆเลยนะครับ
เอาจริง ใช่แล้วค่ะอันนี้ส่วนของห้องครัวนะคะได้เวลาที่เราสองคนจะพาไปรีวิวชั้น2กันแล้วค่ะ
ไปครับ
โอ้ยบันไดนี้แข็งแรงมากเลยนะขึ้นลงไม่มีเสียงด้วยนะป๋อ
แข็งแรงแน่นอนครับไหมครับเพราะว่าโครงสร้างของบันไดเนี่ยเขาให้เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กแล้วก็ตัว finishing เนี่ยครับเขาให้เป็นไม้ยางพาราประสานครับต้องบอกเลยว่าเดินเนี่ยเงียบสุดๆเลย
จริงค่ะและที่ชานพักบันไดแห่งนี้ที่เราอยู่เนี่ยนะคะก็จะมีแสงสว่างเหมือนกันนะคือหมายจะบอกว่าต่อให้เราไม่เปิดไฟในส่วนของบันไดเนี่ยก็ยังมีแสงสว่างเพราะว่านี่ค่ะเขาให้หน้าต่างคือแบบบานสูงมากๆนะคะแล้วก็มีขนาดแบบกว้างด้วยเพราะฉะนั้นก็จะได้แสงเต็มที่มากๆเลย
อืม ไปที่ชั้น2กันดีกว่านะครับ
ไปค่ะ
โอ้โห นี่พื้นที่ชั้น2ครับไหมต้องบอกว่าความรู้สึกแรกที่ป๋อรู้สึกนะคือชั้น2เนี่ยทำให้เรารู้สึกอบอุ่น
อืม เอ้ยไม่ชอบมุมนี้นะ
รู้สึกมีความโฮมมี่เป็นบ้านมากๆนะครับสิ่งแรกที่ป๋ออยากจะพูดถึงเลยก็คือพื้นนั่นเอง
ค่ะ
นะครับสเปคพื้นที่เขาให้มานะครับเขาใช้เป็นพื้นไม้ SPC LT by Cotto ครับต้องบอกเลยว่าแข็งแรงมากๆแล้วก็ให้ความรู้สึกถึงธรรมชาติดูแล้วอบอุ่นนะครับ
อืม
Floor to ceiling ชั้น2เนี่ยเขาให้ 2.7 เมตรเลยเพราะนั้นโปร่งโล่งแล้วก็สบายมากๆครับ
ค่ะและอย่างมุมที่เราสองคนอยู่ตรงนี้นะคะจะเรียกว่าเป็นมุมอเนกประสงค์ก็ว่าได้เนาะ
อืม
มุมนี้เนี่ยถ้าเกิดใครนะคะอยากจะ อุ่นใจในบ้านแนะนำว่าทำมุมนี้นะคะ เป็นแบบหิ้งพระหรือว่าเป็นแบบว่ามุมที่ไว้สวดมนต์ได้แต่ถ้าเราไม่ใช่สายธรรมะนะคะเป็นมุมทำงานพักผ่อนแบบนี้ได้เลยอีฉันชอบ
<laughs> โอ้ดีดีดี ครับ เป็นสายอาธรรมแบบใหม่ใช่ไหมฮะ <laughs>
เออใช่ <laughs> ก็นั่งจิบกาแฟไปนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
แล้วก็มุมนี้เนี่ยก็ยังจะเป็นหน้าต่างนะคะที่สามารถที่จะมองเห็นวิวด้านข้างบ้านได้ เป็นหน้าต่างแบบเข้ามุมนะ
อืม
แล้วก็เป็นกระจกใสแบบนี้ด้วยอุ้ยดีจังเลยอ่ะมองเห็นวิวด้านหน้าได้แบบสบายๆเลย
แล้วก่อนที่จะไปดูห้องนอนกันนะครับ มีอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจทีเดียวครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าตรงนี้คืออะไรนะครับ เขาก็คือ Control Panel Touch Screen นั่นเองนะครับ อย่างที่ป๋อบอกไปว่าบ้านทุกหลังเขาจะแถมระบบกันขโมยที่บอกว่า Magnetic and Shock Sensor ซึ่งเราสามารถตรวจเช็คแล้วก็ควบคุมนะครับผ่านหน้าจอ
อ๋อ
Touch Screen ตรงนี้ได้เลยครับ
โอ้ยอย่างนี้อยู่ในบ้านเราก็อุ่นใจเนาะ เพราะฉะนั้นได้เวลาที่เราจะเข้าไปดูห้องนอนแล้วนะคะว่าห้อง Master Bedroom เนี่ย
ครับ
น่าจะนอนหลับพักผ่อนขนาดไหน
ต้องอลังการแน่ๆเลยไปดูกันครับ
ใช่ค่ะ
นี่แหละครับบรรยากาศห้อง Master Bedroom เป็นไง
โอ้โห ที่นี่นะคะห้อง Master Bedroom ใหญ่มากนะใหม่ต้องบอกแปลนไว้เป็นแบบนี้นะคะว่าเขาจะแบ่งเป็นแบบโซนด้านหน้าเนี่ยเป็นห้องนอนใหญ่นะหรือว่าห้อง
ครับ
Master Bedroom ส่วนอีก2ห้องนอนเนี่ยจะอยู่ในโซนหลังของบ้านนั่นเองนะคะซึ่งเนี่ยมันมีขนาดกว้างมากของจริงคือแบบ
อืม ครับ อืม
แยกเป็นโซนต่างๆได้เลย
กว้างใหญ่แน่นอนครับ เพราะว่าโครงการนี้นะครับเขาให้ห้อง Master Bedroom มาเป็นแบบห้องหน้ากว้าง จะได้หน้าต่างนะครับ ยาวเลยทำให้ห้องนอนนี้ดูโปร่งโล่งแล้วก็สบายมากๆนะครับ อย่างที่เห็นด้านหลังป๋อนะครับจะเป็นเตียงขนาด 6 ฟุต วางได้สบายๆ เป็นเตียง King Size แล้วเหลือพื้นที่ซ้ายขวาให้เดินรอบเตียงได้ด้วยนะครับ คุณสามารถจัดเซตนะครับเป็นเซต living area แบบนี้ในห้อง Master Bedroom ได้สามารถนั่งพักผ่อนแบบเป็นส่วนตัวที่สำคัญนะครับ มีประตูเปิดเชื่อมต่อกับโซนของ Terrace ได้ด้วยครับ
ส่วนด้านนี้นะคะก็ยังเป็นโซนของ walk-in closet นั่นเองนะคะ โดยบ้านมาตรฐานเนี่ยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่โล่งใช่ไหม แต่ถ้าเราอยากได้ความเป็นส่วนตัวของห้องแต่งตัว ทำประตูสไลด์นะคะ สไลด์แบบนี้เราก็ได้ความเป็นส่วนตัวนะ เข้ามาดูกันดีกว่าว่าในห้องแต่งตัวเนี่ยถูกใจสาวๆหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆถูกใจใหม่แน่นอนนะคะ เพราะว่าสามารถที่จะบิวตู้เสื้อผ้าสูงจรดฝ้าเพดานได้ เพราะ floor to ceiling นะคะ สูงถึง 2.7 เมตรด้วยกันนะคะ มีโต๊ะเครื่องแป้งเก๋ๆแบบนี้ที่สามารถมองเห็นได้อย่างเต็มตัวได้เลยนะคะ ส่วนพื้นที่ห้องน้ำในนี้เนี่ยนะคะใหม่ชอบอย่างหนึ่งคือเขาแบ่งแยกระหว่างโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งเอาไว้เนาะเวลาเรายืนอาบน้ำนะคะ น้ำก็จะไม่กระเด็นมาอยู่โซนแห้ง เพราะว่าเขาทำพื้นต่างระดับเอาไว้ให้เนาะน้ำก็จะไม่ทะลักออกมานะคะ เราอาจจะทำราวม่านกั้นหรือว่ามีกระจกในการกั้นก็ได้นะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยเขายังมีหน้าต่างนะคะ หรือว่าช่องระบายอากาศที่สามารถเปิดระบายอากาศแบบนี้ได้เนาะ นี่ได้ถึง2ชั้นเลยนะคะ เป็นบานกระทุ้งค่ะ
เป็นไงถูกใจสาวๆเลยใช่ไหมฮะ
ชื่นชอบเลยล่ะ <chuckles>
ต้องบอกเลยนะครับว่าที่นี่ครับเขาออกแบบมาให้รองรับการใช้งานทุก generation จริงๆนะครับเพราะว่า
ใช่ค่ะ
โครงสร้างของเขานะครับก่ออิฐฉาบปูนเป็นแบบ conventional นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะแข็งแรงกว่าผนังสำเร็จนะครับและเขาใช้อิฐมวลเบาด้วยซึ่งอิฐมวลเบาตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นอิฐที่ลดเรื่องของความร้อนอยู่ในบ้านก็สบายแล้วใครที่อยากจะตกแต่งเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมนะครับสามารถทำได้ง่ายมากๆเลยครับไหม
อืม อืม อืม
ขออนุญาตพาทุกคนนะครับมาชมห้องนอนที่ 2 กันนะครับมีขนาดใหญ่พอประมาณเลยสามารถวางเตียง queen size แบบนี้ได้นะครับแล้วก็มีหน้าต่างขนาดใหญ่ปลายเตียงเนี่ยผมมองว่าสามารถวางโต๊ะทำงานได้สำหรับใครที่อยากทำงานหรือว่าอ่านหนังสือในห้องนี้เหมาะกับลูกคนโตมากๆเลยนะครับเชื่อมต่อมาในพื้นที่ด้านหลังตรงนี้นะครับเขาทำเป็น walk-in closet นะครับต้องบอกว่าใครที่ชอบแต่งตัวเนาะมี walk-in closet ส่วนตัวแบบนี้แล้วก็มีหน้าต่างระบายอากาศให้ด้วยนะครับ ถัดไปนะครับจะเป็นพื้นที่ห้องน้ำนะครับซึ่งห้องน้ำของห้องนอนที่2เนี่ยให้มาขนาดค่อนข้างใหญ่ทีเดียวมีสุขภัณฑ์มีอ่างล้างหน้าแล้วก็มี shower ครบถ้วนทุกฟังก์ชันมีบานหน้าต่างระบายอากาศนะครับเป็นบานกระทุ้งและแน่นอนครับ Magnetic Sensor เขาแถมมาให้ด้วยนะครับ
ส่วนห้องนอนนี้ค่ะก็คือห้องนอนที่3นะคุณผู้ชมค่ะก็มีขนาดกระทัดรัดนะคะห้องนอนนี้เนี่ยน่ารักมากๆเลยนะนี่คือดูการตกแต่งเขาสิวางเตียงประมาณ3 ฟุตครึ่งได้นะคะแสงสว่างที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือแสงธรรมชาติที่เข้ามาอย่างทั่วถึงมีหน้าต่าง2ฝั่งด้วยกันและก็มีตู้นะคะที่เราสามารถบิวเอาไว้ได้นะคะในมุมนี้เนี่ยโดยที่ยังมีพื้นที่ห้องไว้สำหรับวางโต๊ะข้างเตียงแบบนี้ค่ะส่วนในห้องนอนนี้นะคะหมายต้องบอกว่ามีห้องน้ำในตัวด้วยซึ่งแน่นอนว่าเราอยากมีห้องนอนส่วนตัวแล้วก็ต้องมีห้องน้ำส่วนตัวด้วยเช่นเดียวกันนะคะส่วนขนาดห้องน้ำนี่นะคะเขาก็ทำไว้น่ารักเหมือนกันนะคะเพราะว่าแยกระหว่างโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งที่สำคัญเขาไม่ลืมนะคะที่จะทำหน้าต่างระบายอากาศไว้เพื่อลดความอับชื้นในห้องน้ำนั่นเองค่ะ เห็นตัวบ้านแล้วคงอยากรู้ราคาแล้วใช่ไหมล่ะคะ ราคานี่ต้องบอกว่าดีมากๆเลยนะคะสำหรับโครงการนิรติ บางนา กม. 12 by เซ็นทรัลพัฒนานะคะ โครงการนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 6,900,000 บาท แต่สำหรับไทป์ B ที่เราสองคนพามาชมในวันนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 8,400,000 บาทเท่านั้นเอง ซึ่งราคานี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ ถ้าเทียบกับบ้านเดี่ยวแล้ว และแถมนะคะยังพัฒนาโดยบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนอีกด้วยแถมเขายังมีสิทธิพิเศษที่รอให้เราอีกเยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับลูกบ้านต้องติดตามนะครับว่าสิทธิพิเศษต่างๆเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับบอกเลยว่าเยอะมากมายจริงๆนะครับในส่วนของการออกแบบเขาหมายต้องบอกเลยว่าที่นี่เขาใส่ใจการออกแบบตั้งแต่ภายนอกสู่ภายใน ภายนอกเนี่ยเขาเลือกใช้วัสดุที่ดีต่อผู้อยู่อาศัยจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นสีที่สะท้อนความร้อนเอง หรือว่าที่จอดรถนะครับที่จอดได้ในร่มถึง 2 คันก็ตามแต่ ส่วนภายในนะครับจะเน้นเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานเป็นพิเศษนะครับ ใครเป็นแบบไหนก็สามารถปรับเปลี่ยนตามไลฟ์สไตล์ของตัวเองได้ เหมาะกับทุกเจเนอเรชันเพราะนั้นถือว่าโครงการนี้คุ้มสุดๆ เพราะตั้งอยู่ในทำเลศักยภาพบางนา กม. 12 ด้วยครับ
และมาพร้อมกับความเป็นส่วนตัวนะคะ เพราะมีเพียงแค่ 155 ครอบครัวเท่านั้น แถมยังมีความปลอดภัยถึง 6 ระดับด้วยนะ
เรียกว่าอยู่โครงการนี้นะครับ ปลอดภัยสุดๆเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ถ้ามีโอกาสนะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะแวะมาได้นะคะ ที่สำนักงานขายนั่นเองค่ะ วันนี้เนี่ย HomeReview ของเราเนี่ยถือว่าพารีวิวจนครบแล้วเนาะป๋อเนาะ
ครบถ้วนสมบูรณ์ความนะครับ อย่าลืมแวะมาชมกันนะครับ แล้วก็จับจองกันสักหลังสองหลังก็ได้นะครับ
ยินดีอย่างยิ่งเลยค่ะ และครั้งหน้า HomeReview ของเรานะคะ จะพาไปรีวิวโครงการไหนในทำเลที่ดีราคาที่โดนห้ามพลาดสำหรับวันนี้เราสองคนหมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ